สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิปรายงานพยากรณ์อากาศพิเศษนะครับที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงวันนี้ครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอยู่ในแปลงพริกของผมนะครับแปลงพริกของผมปีนี้ผมปลูกพริกสายพันธุ์อัมพวาโกในพื้นที่ห้าไร่นะครับ ทำในแปลงนาข้าวครับพ่อแม่พี่น้องครับที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ชาวบ้านก็จะนำแปลงนาข้าวครับมาปลูกพริกนะครับของผมก็ปลูกพริกในพื้นที่ห้าไร่ครับโดยประมาณนะครับ ก็เก็บกันทุกวันเลยนะครับแต่เว้นมาสองวันแล้วครับเนื่องจากพายุเข้าฝนตกครับ มีปัญหาในการเก็บพริกนะครับ บางเจ้าบางที่ก็เก็บกันอยู่นะครับ แต่ส่วนของผมนี่บอกคนงานหยุดไปก่อนนะครับ ช่วงสายๆมาก็ฝนก็ บ่ค่อยมีครับช่วงตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงบ่ายสองนะครับมาแทบทุกวันเลยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาในการเก็บพริกนะครับ ก็เหลือแหมประมาณหนึ่งไร่นะครับติดเม็ดเป้งๆนะครับผมจะเก็บเป็นรอบที่ห้านะครับ หลัง จากฝนหยุดแล้วครับผมจะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้พอได้หันกันแหมกำนะครับว่า รอบที่ห้าพริกอัมพวาโกในส่วนของผมเม็ดเป็นจะได้พองนะครับ การบำรุงเป็นจะได้นะครับผมจะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ ได้หู้กันนะครับสาระดีๆจากช่องของผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็กดติดตามจิมนะครับผมมีประสบการณ์ดีๆมีสาระดีๆก็จะมาฝากพ่อแม่พี่น้องทำเป็นคลิปจีครับ แต่วันนี้ก็เป็นรายงานพิเศษนะครับ เป็นรายงานพิเศษ เนื่องจากฝนตกหนักครับมีปัญหาในการเก็บพริกนะครับ คงพายุจะผ่านไปก่อนนะครับ ถ้าพายุมายาวผมก็ต้อง เร่งเก็บในตอนเจ้ากับตอนสายๆนะครับตอนที่มีแดดครับตอนบ่ายๆเนี่ยคงจะบ่ได้กันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับตกลงมาอย่างหนักเลยครับนี่พอด้วยครับ บ้านพ่อแม่พี่น้องตั้งฝากอื่นไปจะได้พองครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ว่าฝนตกกันก็เป็นจะได้พ่องนะครับ แต่ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาของผมนะครับสามสี่วันรวดแล้วครับ มาตอนบ่ายๆจีนะครับ นี่ก็นักเข้ามาทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็คงจะยาวอยู่นะครับถ้ายาวอยู่ผมก็ต้องพยายามเก็บพริกเขียวออกได้ออกให้หมดๆนะครับ ถ้าบอกเก็บนี่ก็จะต้องกลายเป็นพริกแดงไปเลยนะครับพริกแดงมันก็ฮับซื้ออยู่ครับ แต่ผมนี่ส่วนใหญ่จะขายเขียวครับที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับส่วนใหญ่จะเก็บพริกเขียวขายกันนะครับ พริกเขียวแบบแก่ๆจะมีน้ำหนักดีครับเมื่อกลายเป็นแดงมาแล้วน้ำหนักก็จะเบาลงมานะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ช่วยติดตามคลิปของผมด้วยนะครับช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ นะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับฝากกันคลิปใหม่เนอะครับขอบคุณครับ